ได้ค่ะ
คุณแม่ได้พักเนาะ
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่เต้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดินทางกลับเลยไหมคะ
น่าจะต้องกลับแล้วค่ะ
อืม
โอ้จะ
เห็นบอกว่าต้องเลื่อนการเก็บอัฐิใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นวันเสาร์เป็นวันเสาร์เขาไม่พร้อมกัน
ต้องรอญาติญาติ
อืม
พร้อมพร้อมไม่เท่ากันเอ้ยพร้อมไม่พร้อมอะไรเงี้ยพร้อมไม่ใช่เวลาเดียวกัน
รอญาติจากทางไหนคะแม่
ทางฝั่งพ่อทางฝั่งพ่อค่ะคุณแม่ก็คนเดียวไงสบายอยู่แล้ว
อย่างวันนี้ก็รับแขกเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะมากมายค่ะเยอะ มีแขกผู้ใหญ่ก็มี
คุณแม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษ
ได้มีโอกาสพูดคุย
มีก็มีเห็นไหมปอเบิร์ดอะไรก็มา
ได้คุยกันไหมคะ
ได้คุยกันไหมคะ
ได้คุยไหมคะคุณแม่
เอ็ม แอนนี่มาไหมแซนอ่ะ
ไม่
แฟนไม่เห็นคุณแม่เห็นไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นอ่ะแต่กระติกมาเห็นแวบๆกระติกเนาะ
แล้วได้เขาได้เข้ามาคุยอะไรกับคุณแม่ไหมคะ
ใครนะฮะกระติกอะ
ทั้งปอเบิร์ต
คุยก็เขาก็สวัสดีคุณแม่ทั้งไปแล้วกลับ
อื
แล้วคุย
ม
แต่ไม่ได้เข้ามาคุย
อะไร
ไม่ได้คุยเรื่องอะไรเลยมี
อะไร
ค่ะ
แต่คุณแม่ผอมไปนะคุณแม่
อ๋อผอมลงจริงๆไหมคะ
ดู ซูบลง
ใครเป็นคนบอกคุณแม่ผอมลงอะคะ
ทุกคนนะ
อ๋อทุกคน
เป็นเหมือนการคุยสารทุกข์สุขดิบ
ฮะ
เป็นเหมือนการคุยสารทุกข์สุขดิบ
สารทุกข์สุขดิบทั่วไป
เออเออใช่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 พวกนี้เขามีมารยาทถ้าถามเขามีมารยาทเขาพูดจาดีค่ะแซนก็พูดเพราะนะแซนอ่ะ
แต่แฟนไม่ได้เจอใช่ไหมคะ
ไม่ได้เขาเนี่ย แซนน่ะโทรหาคุณแม่เองเลยแต่ทำไมไม่มาไม่รู้เนาะ
อ๋อ
เขาประสานว่าจะมาอย่างเงี้ยเหรอคะคุณ
เขาพูดกับคุณแม่เองโทรหาคุณแม่เองเลย
เกี่ยวที่เขาต้องกักตัวไหมคุณแม่ที่เขาบอกว่าเหมือนเขาต้องกักตัวโควิดหรืออะไรเกี่ยวไหมคะ
ฮะ เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่เขาเป็นโควิดใช่ไหม
เห็นว่า
ไม่ทราบเหมือนกันมีข่าว
เป็นกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะเออเสียดาย ไม่ทราบ
แต่ตอนแรกเขายืนยันว่าเขาจะมา
ใช่ใช่เขาโทรหาคุณแม่เองเลยพูดเพราะด้วย
แต่คุณแม่ก็ยินดีให้ทุกคนมาได้
อ๋อยินดีให้ทุกคนมาค่ะ คุณแม่อาจจะเป็น ตอนนี้อาจจะเป็นเดี๋ยวจะกลายเป็นพระอะไรนะ พระอะไรดีอะ ที่ให้อภัยคนไปหมดอะ
เมื่อกี้คุณแม่ก็บอกว่าให้
แล้วไม่ถือไม่สาไม่อะไรกลายเป็นอะไรไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ไว้อะไรคุณแม่ก็บอกว่าให้อภัยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้อภัย
ก็คือให้อภัยกับเหตุการณ์หรืออะไรที่เกิดขึ้น
ให้อภัยในสิ่งที่ให้ได้
อ๋อแต่เรื่องคดีก็อีกอย่างหนึ่งอ๋อค่ะ
<laughs> ก็อีกเรื่องหนึ่ง โดยทั่วไปชีวิตมนุษย์เนี่ย เราสมมุติเราจะไปทะเลาะกับใครไปโกรธกับใครเงี้ย เราก็เนาะอย่าโกรธซะหรือโกรธแล้วต้องไปยองงอเขาหน่อยให้อภัยเขาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไง ให้อภัยในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไม่ใช่เรื่องฆ่ากันตายเงี้ยให้อภัยไม่ได้
ค่ะ
แต่เห็นพี่เต๊ะเมื่อกี้พี่เต๊ะก็บอกว่าหลังจากนี้คุณแม่ก็จะดำเนินการในรูปแบบของคุณแม่
ขอเวลาคุณแม่พัก2 วันได้ไหม
ได้
แบบนอนสบายๆไม่ต้องรับโทรศัพท์นอนนิ่งๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถึงจะฟื้นไม่งั้นไม่ฟื้นอ่ะ กว่าจะรอถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะคะ กว่าจะผ่านมาจุดนี้ มันคุณแม่ก็ต้องเตรียมงานเตรียมอะไรโทรศัพท์นัดกันตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะกว่าจะสำเร็จเขาแจกของชำร่วยได้ยังคะ
ค่ะ
ได้
เป็นต้น
ได้แล้วค่ะ
แล้ว
มันมีเหลือไหมนี่
ไม่แน่ใจค่ะ
คุณแม่ยังไม่ได้เหรอคะ
เหรอยังไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
คุณแม่ยังไม่ได้
เดี๋ยวต้องให้
<laughs> ไม่มีแล้วใช่ไหม
คุณแม่
คุยกับทางทนายเดชาไหมคะ
ก็นั่งใกล้กันแต่ไม่คุยเรื่องคดีกันไม่คุยค่ะไม่คุยเพราะว่าคุณแม่ขอแล้วว่าไม่คุยเรื่องคดี ขอวันสองวันทีนี้ขอต่ออีก2 วันว่า อย่าโทรหาคุณแม่เลยเห็นใจคุณแม่บ้างเถอะคุณแม่เหนื่อยมาก อ้าวคุณนะคุณนับดูนะ3 เดือนเต็มๆใช่ไหม ที่คุณแม่รับโทรศัพท์พวกคุณเนี่ยจำได้ไหมคะคุณกิ๊กคุณ ลี่คุณอะไรต่อคุณอะไรเนี่ยคุณแม่บันทึกไว้หมดแหละชื่อแต่ถ้าคนไม่มีชื่อไม่รับนะแต่บางทีก็เสี่ยงรับเหมือนกันอยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไร3 เดือนที่คุณแม่มีชีวิตอย่างนี้ตื่นมา9 โมงต้องรับโทรศัพท์พวกคุณนี่แหละ4 โมงเย็นถึงได้ออกจากห้อง เพราะว่าต้องรับทุกสายเขามีคิวรอนะ มาไหมเนี่ยคนที่บอกว่ารอคิวสายที่5ไม่มาวันเนี้ยมาไหม ยายคนนั้นน่ะ
หนูก็รอค่ะ
ยายคนนั้น
เดี๋ยวคนนั้น
ทำไมวันนี้ไม่มาล่ะโอ้ย รัวเลย กดอยู่นั่นแหละพอคุณแม่ไม่รับเธอก็ยังแสดงอารมณ์ว่าโกรธคุณแม่ไงแล้วก็กดรัวเลยนะ แล้วก็มีขั้นตอนด้วยคุณแม่รับโทรศัพท์หนูหน่อย
อ๋อ
แต่หนูเป็นผู้ชายนะ
อ่า
รู้แล้วใช่ไหมนั่นแหละ ก็กดอีกรัวๆๆคุณแม่ก็เลยบอกไอ้นี่ใช้อารมณ์นะคุณแม่คิดเองว่านี่ใช้อารมณ์ไม่รับเลย ไม่รับเลยไม่รับเลยถ้าใช้อารมณ์
โอเคได้ค่ะ
ได้คุณแม่
คุณแม่ไปพักค่ะ
ค่ะ โอเคครับขอบคุณทุกคนนะคะ
อย่าลืมเอาของชำร่วยนะคะ เพราะคนอื่นเขาได้กันหมดแล้ว
หนูก็ได้แล้วนะคุณแม่
ได้ค่ะ
ไหนเอาดูซิมีเหรอ
อยู่นู่นอยู่ในกระเป๋าเก็บแล้วค่ะ
การุณา